ติ้งตอง พัสดุไวจีมาแล้ว วันนี้เป็นกล่องแปลกๆอ่ะ ข้างในมีเสียงอะไรไม่รู้เต็มไปหมดเลย ฟังดูน่ากลัว แต่ยังไงก็ลองเปิดดูนะ หลายครั้งที่เราไม่อยากรู้สึกเศร้าโกรธหรือกลัวใช่ไหม เราเลยพยายามทุบมันออกไปเหมือนเกมนี้เลย ไอ้เจ้าปีศาจอารมณ์จงหายไปเดี๋ยวนี้นะ แต่รู้ไหมยิ่งเราทุบมันก็ยิ่งเด้งกลับมาแรงกว่าเดิมอีก จริงๆแล้วอารมณ์พวกเนี้ยมันไม่ได้มาทำร้ายแล้วหรอกนะ มันมาบอกอะไรบางอย่างตั้งหาก แค่เราไม่เคยฟังมันดีๆเท่านั้นเอง เพราะยิ่งเราหลีกเลี่ยง มันก็จะหาทางกลับมาในเวลาที่เราไม่คาดคิด เช่น เผลอหงุดหงิดใส่คนอื่น ทั้งที่ต้นเหตุอาจจะมาจากเรื่องที่ไม่เกี่ยวกันเลย ลองคิดดูสิ ถ้าเราไม่ทุบตีมัน แต่ลองรับฟังมันแทน อาจจะเจอคำตอบที่หัวใจเราต้องการก็ได้นะ บางทีแค่ถามตัวเองว่าตอนนี้เรากำลังหลีกเลี่ยงความรู้สึกอะไรอยู่ ก็ทำให้เราเริ่มเข้าใจตัวเองได้ขึ้นอีกนิดนึงแล้วสำหรับเราเอง เวลารู้สึกไม่โอเค เราจะให้เวลาตัวเองสัก10วินาที หยุด หายใจเข้าและออกช้าๆ เหมือนเป็นการสร้างระยะห่างของตัวเรากับสถานการณ์ที่เกิดขึ้น เราจะไม่รู้สึกว่าเราคือคนโมโห ไอ้เจ้าคนนั้นทำให้เราหงุดหงิด แต่เราจะเป็นคนสังเกต คนที่แค่รับรู้ว่า อ๋อ ความรู้สึกโกรธเกิดขึ้นนะ นี่ไง ใจเราเต้นเร็วขึ้นจริงด้วย อุ๊ย นี่เราเผลอกัดฟันและเกร็งมือตอนไหนเนี่ย เมื่อเรามีพื้นที่ว่างๆ อนุญาตให้เรารู้สึก มองเห็นสัญญาณที่ร่างกายส่งออกมา และไม่โทษตัวเองหรือคนอื่น เราจะมีสติมากขึ้นในการจัดการอารมณ์ได้ดีกว่าเดิม หลังจากเรารู้แล้วว่าเรารู้สึกอะไรอยู่ บางทีมันอาจจะยังไม่รู้สึกดีขึ้นในทันทีเลยนะ แต่มันก็เป็นปกติของอารมณ์มาแหละ เราอาจจะยังต้องการเวลาสักพัก เพื่อให้ร่างกายและใจเราผ่อนคลาย ส่วนตัวเรานะ เราชอบใช้วิธีดึงความสนใจใหม่ พอรับรู้แล้วว่าเกิดอะไรขึ้น ยอมรับความรู้สึกนั้นแล้ว เราก็เลือกทำสิ่งใหม่ เพื่อเปลี่ยนอารมณ์ให้กลับมาสดใสเหมือนเดิม เราชอบออกไปขยับร่างกาย ฟังเพลงที่มีดนตรีสนุกๆ ออกไปเดินเล่นที่สวน ฟังเสียงนกร้องเพราะๆ ให้ธรรมชาติช่วยเยียวยา และหากวันไหนที่รู้สึกไม่โอเคมากจริงๆ เราก็เปิดพอดแคสต์ดีฟัง เหมือนเราได้รับคำแนะนำดีๆ ซึ่งหลายครั้งเราได้รับคำตอบของปัญหา แล้วมันช่วยให้เราดีขึ้นมากจริงๆ และที่เราชอบมากที่สุดเลยก็คือ การนั่งเขียนบันทึกสำรวจอารมณ์ตัวเอง มันช่วยให้ใจเราค่อยๆสงบลง เหมือนได้ฟังเสียงข้างในแบบไม่ต้องรีบแก้ เราว่ามันดีกว่าการพยายามทุบตีให้มันหายไป เพราะอารมณ์ไม่ได้ต้องการให้เรากำจัดมัน แต่มันอยากแค่ให้เรารับรู้มันเท่านั้นเอง เพื่อนๆลองคิดดูสิว่ามีอารมณ์ไหนในใจเราที่เรามักจะพยายามทุบมันออกไป ถ้ามีลองไม่ต้องทุบมันดูสักครั้งสิ ลองฟังมันแทน บางทีมันอาจจะแค่ต้องการให้เราเข้าใจ เขียนบอกเราในคอมเมนต์ได้เลยนะ ว่าอารมณ์ไหนที่เพื่อนๆอยากเริ่มเรียนรู้ที่จะอยู่กับมันมากขึ้น เพื่ออาจเป็นไอเดียให้เราหรือเพื่อนๆคนอื่นๆ ในการค้นหาความหมายในชีวิตก็ได้นะ เดี๋ยวเราจะตามอ่านทุกคอมเมนต์เลย แล้วเจอกันตอนหน้าเราจะมีพัสดุไวจีกล่องใหม่มาให้เปิดอีกแน่นอน อย่าลืมเปิดหัวใจไว้รอรับแสงสว่างกันด้วยนะ